สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
แม่ค้าลอตเตอรี่ขายไม่หมด จะให้ใครก็ไม่มีใครซื้อ ถูกรางวัลที่หนึ่ง สี่ใบ ยี่สิบสี่ ล้าน ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลที่หนึ่ง รางวัลละ หก ล้านบาท สามหกเจ็ดสามสามหก เลขท้ายสองตัว หนึ่งรางวัลรางวัลละ สองพัน บาท สองหนึ่ง ต้องขอแสดงความยินดีกับแม่ค้าที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สี่ใบ ยี่สิบสี่ ล้าน โดยเจ้าของโพสต์ได้บอกว่าเหลือลอตเตอรี่อยู่สี่ใบคาแผง ถามขายให้ใครก็ไม่มีใครซื้อ สุดท้ายถูกรางวัลที่หนึ่ง เต็มเต็ม ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ บ้านตะเคียนทอง ถูกรางวัลที่หนึ่ง สี่ใบ ยี่สิบสี่ ล้าน สะอ่อนเพิ่นเด้พี่น้องที่นี่เมืองศรีบุญเรือง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ